สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมคุณชันณรงค์พ่วงสุขนะครับ ก็จะมาสาธิตในการทำห่อหมก ในโครงการการงานสร้างอาชีพนะครับ ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเห็นคุณค่าของอาหารไทยครับ อาหารไทยเนี่ยมีประโยชน์ นอกจากว่ามีเนื้อสัตว์แล้วก็ยังมีสมุนไพรที่ทำให้ร่างกายของเราหรือประโยชน์ต่อสุขภาพของเรานั้นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โบราณเนี่ยเป็นคนช่างคิดช่างทำช่างสร้างสรรค์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าห่อหมกวันนี้มีเครื่องส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ปัจจัยสำคัญเนี่ยห่อหมกอะครับ มันจะมีเนื้อของห่อหมก ส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยเนี่ยก็จะใช้เนื้อปลาปลาน้ำจืด แต่ณปัจจุบันเนี่ยปลาน้ำจืดเนี่ยครับ เราก็สามารถใช้ปลาทะเลเนี่ยครับมาทำในเรื่องของการทำเป็นเนื้อของห่อหมกได้นะครับ แต่วันนี้ครูชาญจะใช้ปลาช่อนนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับเอาเนื้อปลาช่อนนะครับมาบดให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ทำให้เป็นชิ้นๆนะครับทำให้เป็นชิ้นนะครับทำให้เป็นชิ้นเนี่ยเพื่อให้เวลาเรารับประทานไปเราจะได้เนื้อปลานะครับ ทีนี้ส่วนผสมที่สองก็คือน้ำพริกแกงเผ็ด ซอสปรุงรสนะครับ ซีอิ๊วขาว แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือสมุนไพรนะครับ ก็นอกจากนี้แล้วก็คือตะไคร้สับ ข่าสับ ใบมะกรูดซอยนะครับ ดังเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไข่นะครับ ไข่จะทำให้เนื้อของห่อหมกครับ มันเด้งมันฟูขึ้นมา แล้วทำให้มันมีรสชาติเหนียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ไข่ไก่ซะเป็นส่วนใหญ่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือกะทิ ส่วนใหญ่เราก็จะใช้หัวกะทินะครับทำให้มันมีรสชาติของกะทินะครับ เรามาลองทำกันเลยดีกว่าไหม ก่อนอื่นนะครับ เราก็เอาเนื้อปลาใส่ที่หม้อที่เราใช้ในการผสมนะครับ หลังจากนั้น เราก็ใส่น้ำพริกต้องการความเผ็ด ขนาดไหนหรือไม่เผ็ด ขึ้นอยู่กับ ผู้ชมนะครับหรือนักเรียนนะครับให้ใส่น้ำพริกลงไปครับของผู้ชายนี่ก็จะใส่สูตรก็คือหนึ่งขีดนะครับหนึ่งขีดของ น้ำพริกแกงเผ็ดนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะใส่ น้ำมันหอยลงไป เพื่อเพิ่มรสชาติความหอม แล้วก็จะใส่ ซีอิ๊วขาวลงไป เพื่อความเพิ่มความเค็ม นิดหน่อย หลังจากนั้นก็ผงปรุงรสครับผงปรุงรสเราก็ใส่เลยถ้าเราชอบแค่ไหนเราก็ใส่ไปอีกอย่างหนึ่งที่ยังขาดไม่ได้ก็คือน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าวนะครับเราก็ใส่ลงไป ตามความชอบว่าชอบหวานชอบ เค็มยังไงก็แล้วแต่นะครับ พอเราใส่เครื่องปรุงรสเสร็จ เราก็ลองคนให้มันเข้าส่วนผสมมันเข้ากัน ส่วนผสมมันก็จะเข้ากัน นะครับเล็กน้อยคนไปก่อน พอเราคนเสร็จเพิ่มความเหนียวของเนื้อปลาเราก็ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป และก็ใส่ ไข่นะครับใส่ไข่ สำหรับวันนี้คุณชาญจะใส่สักสามฟองเพื่อให้มันเกิดความฟูแล้วก็นิ่ม ของเนื้อห่อหมกครับ พอเราใส่ไข่ลงไปใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปเสร็จเรียบร้อย นะครับก็ลองคนอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ส่วนผสมของมันเนี่ยเข้ากันได้ดีก็ไว้ก่อน นะครับ พอคนเข้าไปเสร็จเราก็ ใส่ส่วนผสมที่สำคัญอีกสามชนิดก็คือใบมะกรูด ตะไคร้สับ ข่าสับใส่ลงไปเลยครับเพื่อความหอมของห่อหมกนะครับไม่ต้องเสียดายครับ และเราก็คนให้เนื้อ ห่อหมกมันเข้ากัน อีกครั้งหนึ่ง ถ้ามาอยู่ในห้องส่งนะครับ หรือห้องถ่ายทำเนี่ยครับ จะได้กลิ่นว่า หอมมากๆ หอมจริงๆครับ นอกจากนี้แล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือกะทิ นะครับ เราก็จะใช้หัวกะทิประมาณหนึ่งถ้วย นะครับ ประมาณหนึ่งถ้วย ถ้าใส่มากเกินไปมันอาจจะเหลวครับ เราก็ตามสูตรนี้ก็ของคุณชันก็ประมาณหนึ่งถ้วย แล้วก็คนให้มันเข้ากัน วรรณกิจเข้ามาหาคุณครูหน่อยสิครับ เข้ามานี้ สวัสดีก่อนครับ นี่ครับคือห่อหมกนะครับ น่าทานไหมครับวรรณกิจ
น่าทานครับ
แล้วมีรสชาติได้ได้กลิ่นไหมครับ
ได้กินครับ
หอมมากเลยใช่ไหมครับวรรณกิจ
ใช่ครับ
อ่า ทีนี้อ่าวรรณกิจเป็นลูกมือให้ครูชันนี่ คน คน ลองคนดูครับ การคนเนี่ยครับทำให้มันเกิดความเหนียวของเนื้อปลานะครับ ความเหนียวของเนื้อปลา ระหว่างที่เขาคนเนี่ยครับ คุณครูก็จะ เอ่อตั้งเตาเอาไว้เพื่อจะเอาไว้นึ่ง นะครับ ไว้นึ่ง แล้วก็หมักทิ้งไว้นะครับ ประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยนะครับ แต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ คุณครูก็จะ เอาส่วนผสมของห่อหมกนะครับ เอามาใส่ กระทง นะครับ เรามาใส่กระทงกัน อาวรรณกิจลองสิครับ ลองจัดจัดห่อหมกใส่กระทงที่ทำไง ก่อนอื่นเราต้องควานหาเนื้อปลาก่อน อืม ลองทำเอง เรามีลูกศิษย์ต้องเอาลูกศิษย์มาใช้ประโยชน์ เนื้อปลานะครับ เราส่วนผสมของปลาละเอียดมันก็มีอยู่แล้วครับ อืม เราจะแยกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี ใบยอกับใบโหระพาในการทำนะครับ แต่ผักอื่นเราก็สามารถใช้ทำได้นะครับ นะ หลังจากที่เราเอาเนื้อปลาใส่ไปในกระทงเรียบร้อยแล้ว เราก็มาตกแต่งด้วย ใบมะกรูดโรย พอตกแต่งด้วยใบมะกรูดโรยเราก็แยกว่าอันไหนเป็น เอ่อ ใบยอเราก็อาจจะใช้พริกสีแดงเป็นใบยอนะครับ ตกแต่งด้วยใบมะกรูดนะครับ แล้วก็พอใบใบนี้ใบโหระพาเราก็ใช้พริกสีเหลืองนะครับพริกสีเหลืองเอามาเป็น เอามาเป็นให้เรารู้ว่าเราจะหยิบให้ผู้ทานนั้นเป็นใบยอหรือใบโหระพานะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเราก็เอามานึ่งอาวันกิจครับหยิบใส่เตาให้คุณครูหน่อย อาไหนวรรณกิจลองตกแต่งแบบที่คุณครูสอนสิ ใบมะกรูดโรย อ้าว อันนี้ เราก็จะแยกประเภทของ ใส่เลยครับนึ่งเลยครับ ว้าย มันคว่ำเพราะมันคว่ำไม่เป็นไรอ่ะเอาใหม่ มันคว่ำเพราะเรา เราใส่ เราใส่ เยอะมันเลยคว่ำ ค่อยๆวาง นี่ถ้าเราค่อยๆวางมันก็จะไม่คว่ำครับ ไม่เป็นไร การทำงานมันก็ต้องมีการ หกมีการเลอะเทอะนิดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เราก็ต้องแก้ปัญหานี่แหละครับคือปัญหาที่เราต้องแก้ นะครับเวลามันเกิดปัญหาอะไรเราก็ต้องแก้ ถ้าทำงานไม่ใช่ปัญหานี่มันก็ ก็คงไม่มีอะไรอ่าทีนี้หลังจากที่เรานึ่ง เรานึ่งเสร็จแล้วนะครับตอนนี้รอนึ่งสักประมาณสิบห้านาที นะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติของห่อหมกกัน นะครับอ้าว ลองดูนะครับสิบห้านาที เราจะได้ห่อหมกเป็นยังไงครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ สิบห้านาทีเราก็เสร็จแล้วครับวรรณกิจลองเอามาเสิร์ฟให้ดูที่ครับ นี่ครับ หลังจากนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะได้ห่อหมกแบบนี้นะครับห่อหมกแบบนี้ นะครับอ่ะ โชว์ที่ผลงานลูกศิษย์ นะครับอืมน่ารับประทานไหมครับวรรณกิจ หอมมากนะครับ หอมช่วย ลองส่องดูสิครับเราให้กล้องดู น่ารับประทานมากครับไม่ยาก อ่านะครับไม่ยากไม่ไม่ยากเกินความสามารถที่พวกเรานะครับเป็นคนไทยนะครับอาหารไทยเราก็ต้องถนัดนะครับในการทำนะครับบางคนบอกห่อหมกมันยากใช่เครื่องปรุงมันเยอะ แต่ว่าถ้าเราทำไปแล้วเราได้ความอร่อยเราได้ความสะอาดได้แม้กระทั่งสุขภาพในเรื่องของสมุนไพรมันก็จะทำให้เราทำไมครับ ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ภาคภูมิใจในการเป็นคนไทยที่ที่ทำอาหารไทยได้อร่อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรา ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็จะแนะนำให้ทุกคนนะครับ ช่วยกัน อนุรักษ์อาหารไทย นะครับให้โด่งดังไปทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณครูก็และก็วรรณกิจนะครับก็มาแนะนำในเรื่องของการทำห่อหมกนะครับใบยอและหัวละพาก่อนจากกันนะครับขอให้ทุกคน รักความเป็นไทยรักอาหารไทยและขนมไทยนะครับวันนี้โครงการการงานสร้างอาชีพนะครับของเราก็ต้องจากกันไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ